สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางนะคะ กับยีน ชาแนล นะคะ กับแอดยีนนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรสามตัวบนจ้าพี่น้องจ้า ไม่ไปไหนมาไหนเลย เฉียดไปเฉียดมาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยีนก็อยากลงให้พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะ เพื่อได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ เฉียดทุกวันเลย ตัวเลขก็มาแต่ตัวเลขเบิ้ลเนาะ ยีนก็ไม่รู้จะจับตัวเบิ้ลตัวไหนให้เนาะ พี่น้องก็ดูตัวเลขในตารางนะคะ แล้วก็ไปจับใส่กันดูนะคะ ว่าใคร ว่าใครจะ มีความสามารถเนาะ ที่สามารถที่จะเจาะสามตัวได้นะคะ ก็เอามาแบ่งปันพี่ๆน้องๆได้นะคะ ตัวเลขในตัวตัวเลขในตารางนี่มานะคะ ไม่ใช่ไม่มานะคะ สี่สี่เก้าก็อยู่ช่องนี้นะคะ ส่วนเจ็ดหกหกก็อยู่ช่องนี้นะคะ ดูสิคะ สี่สี่เก้า อันนี้ก็เก้าสี่แปดจ้า มาตัวเบิ้ลเนาะ ส่วนเจ็ดหกหก นี่ก็หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็เป็นเลขเบิ้ลอีกเป็นหกหกเนาะ จับยากมากเลยค่ะ แต่ก็อยากจะวัดใจดูเนาะ อยากจะ อยากจะวัดใจตัวเองว่าจะหมู่หรือจะสานะคะ ก็อยากลงให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังดูนะคะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ กับการคำนวณสูตรตัวเลขของยีนแต่ละวันแต่ละงวดเนาะ จะหมู่หรือจะจ่า ก็ได้ลุ้นไปด้วยกันทุกวันเนาะ ใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆทุกวันเนาะพี่น้องเนาะ พอค่ำๆมา ถ้าใครจับเป็นก็ลองไปจับดูนะคะ ยีนจับเฉียดมาตลอดเลย จับเฉียดมาทุกวันเลย เข้าตั้งแต่วันแรกเนาะ หลังจากวันนั้นมาก็มีแต่เฉียดไปเฉียดมา เพราะว่าตัวเบิ้ลมาตลอดเลย สี่หนึ่งสี่ อันนี้ เจ็ดห้าสี่ ก็ดูสิ ห้าสามเจ็ด มันไม่เป็นเลขสาม แกล้งยีนชัดๆเลยนี่ กลับไปกลับมาอยู่เนาะ เป็นอะไรที่ใกล้มากเลยดูสิคะ อันนี้ตัวคู่นี้กับคู่นี้เนาะ อันนี้ก็ดูสิคะ อันนี้เนาะเจ็ดหกหก นี่หกหนึ่งเจ็ด ใกล้สุดๆแล้วค่ะตัวนี้เนาะแต่เป็นเลขเบิ้ลยีนเอาช่องยีนจับช่องนี้นะคะก็ลองไปจับกันดูนะคะเผื่อจะโชคดีกันนะคะ ส่วนตัวนี้สี่สี่เก้านะคะ ยีนก็จับช่องนี้นะคะ แต่เป็น เลขเบิ้ล สี่สองตัวเนาะ เก้าสี่แปดนะคะ เสียดายเสียดายเนาะ ก็พอได้ลุ้นนะคะก็ตามรับชมรับฟังยีนได้ทุกวันนะคะก็อยากลงให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังรับชมกันดูเนาะ ก็ตามรับฟังรับชมยีนได้ทุกวันนะคะแต่ตัวเลขไม่ต้องตามทุกวันนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดได้ตลอดเวลานะคะวันนี้ก็จะมาตาม สามตัวให้เหมือนเดิมนะคะให้พี่น้องได้รับชมรับฟังดูนะคะว่าจะหมูหรือจะจ่านะคะพอได้ลุ้นไปวันๆเนาะ ตามต่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนก็ได้นะคะเดือนสองจ้าปีหกสี่นะคะ ยีนจะได้มีกำลังใจมาบวกลบคูณหารสูตรคำนวณตัวเลขให้พี่ๆน้องๆได้รับชมรับฟังทุกวันเนาะ กับแนวทางนะคะ ฮานอย สามนอยจ้าสามนอยนะคะ สูตร สามตัวบนนะคะ สูตรวัดใจนะคะเป็นสูตรวัดใจมากๆสูตรนี้ ถ้าใครจับเป็นก็ ถือว่าโชคดีนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ลองเอาตัวเลขในตารางไปจับกันดูนะคะใครจับเป็นก็ถือ ใครจับเข้าก็ถือว่าโชคดีนะคะ เลขเบิ้ลยีนก็ไม่รู้จะจับตัวไหนให้เนาะ เป็นอะไรที่ยากมากๆนี่นะคะ ยีนก็จะเจาะให้เหมือนเดิมนะคะพอได้ลุ้นเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ สามหกศูนย์นะคะ เอาลองดูสิ หก ศูนย์หกนะคะ สอง แปดหนึ่ง แล้วก็ สอง หนึ่งหกนะคะ สองหนึ่งสองเอา ลองเอาเลขเบิ้ลมาดูซิว่ามันจะมาเลขเบิ้ลอีกไหม ถ้ายีนจับเลขเบิ้ลให้เดี๋ยวก็จะจับเลขเบิ้ลก็จะไม่มานะคะพี่น้องค่ะ สามสองสาม หกแปดศูนย์ ลองไปจับดูกันนะคะเลขในตารางลองไปจับดูนะคะใครจับได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ หกแปดศูนย์ แล้วก็ หก เอาอะไรดีอะ หก หก หนึ่ง หกหนึ่งหกนะคะ สาม ก็ ศูนย์ศูนย์ หก หกศูนย์ศูนย์แล้วก็ หนึ่ง หกศูนย์ เอา อืมยีน ยีนเขียนตัวเลขในตารางให้ผิดนะคะตรงนี้เป็นเลขเก้านะคะหกอยู่นี่เนาะ อันนี้เลขเก้านะคะเลขเก้านะคะตัวนี้ เก้าเนาะ ตายแล้วยีน เขียน แล้วก็ หก เก้าศูนย์นะคะ แล้วก็สาม ศูนย์เก้า จะติ๊กตัวชอบนะคะ อืมลองเลขเบิ้ลดูซิว่าจะหมูหรือจะจ๋า หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามหกศูนย์นี่ก็ สวยนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะไว้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะพอได้ลุ้นไปกับ ยีนนะคะได้ลุ้นไปด้วยกันเนาะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆที่ชื่นชอบนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า